เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet มาใหม่นะครับมาแนะนำเนาะเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับตัวนี้สามารถที่จะถอนเงินได้จริงๆนะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่100 บาทจนถึง 2,000 บาทต่อวันเลยนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินแล้วเนาะเพราะงั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะทำการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปมาเลยนะครับก็จะเจอคำว่าติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเนาะกดติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งใน2ตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำการลงทะเบียนนะครับก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะลงทะเบียนด้วย Gmail หรือว่า Facebook นะครับแล้วแต่เราสะดวกเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการสอนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ทำการทำตามที่เขาสอนได้เลยนะครับหลังจากที่ทำเสร็จนะครับก็จะเข้ามาหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เป็นรูปคนตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใส่รหัสเชิญได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับก็ใส่เลขตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น 20521450นะครับจากนั้นก็กดส่งแล้วการที่เราใส่จะได้รับ90ในส่วนของตัวนี้ฟรีๆเลยนะครับกดส่งได้เลยนะครับ หลังจากที่กดส่งนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น90คะแนนเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยจะได้รับทันทีคือ200ใน2คะแนนตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเงินจริงๆนะครับที่สามารถที่จะถอนเข้า True Money Wallet ได้เนาะในส่วนของการทำงานการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ
おお。
ในส่วนของการทำงานเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นการที่เรากดเล่นเกมตัวนี้นะครับตรงหน้าแรกให้มันผ่านไปทั้งหมดเนาะ ซึ่งการถอนนะจะถอนได้ทั้งหมด2ยอดนะครับก็จะเป็นยอดตัวนี้นะครับแล้วก็ยอดเป็นเหรียญตัวนี้นะครับซึ่งการถอนนะครับจะถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ10 บาทเนาะ ซึ่งสามารถถอนได้จริงๆนะครับใครที่มีเหรียญตัวนี้เยอะนะครับถอนได้นะครับแล้วก็ใครที่มีเงินตัวนี้นะครับครบ 2,000 บาทเนี่ยตัวนี้ก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับใครที่มีเงินครบตัวนี้ 2,000 บาทเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนการเล่นเบื้องต้นเนาะวิธีการทำภารกิจเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำให้ทำภารกิจตรงมุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้สำเร็จเลยนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นงานประจำวันนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับต่อวันเนาะก็จะเป็นงานที่สามารถทำได้นะครับกดทำได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับในส่วนของการดูวิดีโอในส่วนของการ เล่นอะไรต่างๆเนาะตัวนี้สามารถที่จะรวบรวมเหรียญได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานเนาะ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะครับ20,000 กว่าเหรียญนะครับก็สามารถกดอัปเกรดได้เนาะ ซึ่งอัพแต่ละรอบเนี่ยเราต้องรอด้วยนะครับประมาณ1นาทีเนาะ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากรอเราก็ กดตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่กดอัปเกรดอะไรต่างๆได้เนาะ สามารถซื้อได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของ การป้องกันของเราเนาะก็คือหากมีคนมาปล้นเราเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะป้องกันคะแนนเราได้เนาะ นี่อย่างเช่นอันนี้นะครับ ตอนนี้มันผ่านยากนิดนึงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานเบื้องต้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงเมนู แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเมนูในส่วนของ VIP เนาะก็เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่ง VIP แต่ละอย่างเนี่ยที่มันขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถแลกเป็นเงินได้จริงๆเนาะ หากเราVIP 2นะครับเราก็จะได้รับ130 บาทเลยนะครับก็เป็นเงินจริงๆนะครับที่สะสมมาแลกใน2ตัวนี้เนาะ วิธีการนะครับเราก็สามารถที่จะ ไปทำภารกิจได้นะครับรายวันเนาะ ซึ่งการทำงานผมอาจจะไม่ค่อย ละเอียดเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวจะลอง ทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนการงานเบื้องต้นเนาะใครที่อยากจะได้ ตรงเนี้ยก็เป็นเงิน 2,000 บาทฟรีๆเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ทำภารกิจรายวันนะครับทำตามที่เขาบอกเนาะในส่วนของ4ข้อนี้เนาะเราสามารถกดไปทำได้นะครับตัวนี้ก็เป็นการชวนเพื่อนเนาะ ซึ่งหากเราชวนได้อันดับ1เนี่ยซึ่งรางวัลจะได้รับเป็น26ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ 3,700 บาทนะครับฟรีๆเลยเนาะ ก็คือเป็นเงินจริงๆเลยนะครับมุมขวาเนาะตัวนี้ก็จะเป็นจำนวนการเชิญนะครับสำหรับใครที่ เชิญได้เยอะนะครับซึ่งเขาก็จะนับถอยหลังอีกประมาณ2วันเนาะวิธีการชวนเนี่ยเราก็สามารถชวนเพื่อนกันได้นะหรือว่าใครจะเล่นเป็นสายฟรีก็ได้นะตัวนี้เพื่อจะติดอันดับในส่วนของฤดูกาลนี้เนาะเขาก็จัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับซึ่งนั่นเป็นฤดูกาลที่8นะครับก็ ในอีก2วันนะครับเขาก็จะประกาศผลเนาะใครที่ติดอันดับนะครับก็จะได้รับรางวัลไปเนาะซึ่งอันดับเขาก็จะมีประมาณเยอะนะประมาณ50หรือ30อันดับนะครับ ก็จะได้รับรางวัลทุกอันดับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากติดอันดับนะครับก็สามารถที่จะลองมาทำภารกิจให้ครบได้นะครับนี่เนาะระดับกิจกรรมนะครับ เกิน100เป็นเวลา3วันเนาะตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานเบื้องต้นเนาะ สามารถอัปเกรดได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการอัปเกรดแต่ละอย่างเนี่ยที่เราอัปเกรดนะครับมันก็ จะเพิ่มในส่วนของการป้องกันของเราด้วยเนาะก็หากมีคนมาขโมย ของเรานะครับเราก็สามารถที่จะ ป้องกันได้เนาะ อาจจะงงๆหน่อยนะครับในส่วนวิธีการทำงานเบื้องต้นนะใครที่สนใจนะครับตัวนี้อยากจะลองเข้ามาเล่นนะครับตัวนี้ก็ ลิงก์โหลดลิงก์สมัครเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนการชวนเชิญนะหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนการชวนเพื่อนเนี่ย จะได้รับนะครับก็คือหากเพื่อนของคุณนับถึงระดับ2เนี่ยเราจะได้รับประมาณ 2,300 คอยเนาะฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ VIP 5 ก็จะตามนี้เลยนะครับตามรายละเอียดเลยเนาะใครที่เป็นสายชวนนะครับสามารถที่จะ กดปุ่มเชิญเลยนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหานะครับแล้วก็นำลิงก์ตัวเนี้ยไปวาง ตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หรือว่าส่งไปใน message อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ หรือว่าใครจะมาวางใต้คลิปนี้ก็ยินดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น2วิธีการทำงานเบื้องต้นเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นนะครับตอนนี้ก็รีบเข้ามาเล่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ